คำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ก็ไม่นิ่ง ติ้งปา จังซี้ หรือแบบพูดแบบคำทักทายกราบลามาไหว้ วลีและคำที่พูดกล่าวมาไม่ผิดมาตรฐานชุมชนของ Facebook อย่างแน่นอนครับ คำเหล่านี้เป็นเพียงคำสุภาพที่ใช้ในการทักทายอวยพร และแสดงความมารยาทที่ดีงามตามประเพณีไทยและสากล ซึ่งไม่มีเนื้อหาที่ต่อขัดกฎของมาตรฐาน Facebook เลยครับ สาเหตุที่ไม่ผิดมาตรฐานชุมชน Facebook มาตรฐานชุมชน Facebook ของ Facebook จึงเน้นการควบคุมเนื้อหาที่ก่อให้เกิดความอันตราย สร้างความเกลียดชังเป็นหลัก ซึ่งรวมถึงพฤติกรรมที่รุนแรงและเกี่ยวกับอาชญากรรม เช่น การขู่ทำลาย และส่งเสริมองค์การอาชญากรรม ความปลอดภัย เช่น การส่งเสริมการทำลายตัวเอง ภาพลามกอนาจารต่อเด็ก เนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เช่น คำพูดที่แสดงความเกลียดชัง โดยการโจมตีบุคคลตามเชื้อชาติ ศาสนา เพศสภาพ หรืออื่นๆ ความซื่อสัตย์และความถูกต้อง เช่น ข่าวปลอม การแปลงข่าวปลอม แปลงบัญชี การเคารพทรัพย์สินของปัญญา ทางปัญญา คำว่ากราบลามาไหว้ สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ Good morning ล้วนเป็นคำที่แสดงถึงความเคารพและปรารถนาดี จึงปลอดภัยที่จะใช้บนแพลตฟอร์มครับ ข้อควรระวัง แม้คำเหล่านี้จะไม่ผิดกฎ แต่หากคุณใช้คำเหล่านี้ในการกลั่นแกล้ง หรือรบกวนผู้อื่นซ้ำๆ เช่น การส่งข้อความซ้ำๆ ถี่ๆ ในลักษณะสแปม อาจถูกรายงานว่าเป็นการก่อกวนได้ครับ แต่โดยการใช้งานปกติถือว่าเหมาะสมและสุภาพครับ ครับผม ไม่ผิดครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับที่มารับชมในวันนี้ สวัสดีครับ